ทองไทยลงแรงจ่อหลุด 40,000 บาท หลัง gold spot ร่วงแตะ 2,300 ดอลลาร์ คืนนี้รอดูตัวเลขการจ้างงานจะช่วยให้ทองคำฟื้นคืนชีพหรือไม่ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เมื่อคืนนี้ราคา gold spot ก็ได้ปรับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการประชุมเฟดเสร็จสิ้นไปขณะที่ทองไทยเช้านี้ก็ร่วงลงแรงต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าราคา gold spot ลดลงรวมถึงเงินบาทก็ยังแข็งค่าอีกด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC Gold จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดเรามาดูราคาทองคำไทยเช้านี้กันครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป100บาทนะครับก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะลดลงอีก50บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง96อยู่ณเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 40,100 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 40,000 บาทก็จ่อหลุด 40,000 บาทแล้วนะครับต้องมาดูว่าราคาทองคำแท่งจะลงไปได้ถึงขนาดไหนขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 40,600 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 39,279 บาท56 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 36.80 บาทต่อดอลลาร์โดยสัปดาห์นี้ราคาทองคำไทยลดลงไปแล้วถึง750 บาทเลยนะครับทั้งนี้เงินบาทเปิดตลาดวันนี้แข็งค่าเช่นเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคนะครับตามอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ลดลงอย่างต่อเนื่องหลังผลประชุมเฟดทำให้ตลาดคลายกังวลจากการที่เฟดตัดโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับโดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 36.70 ถึง 37 บาทต่อดอลลาร์ด้านชายนิงโกระบุว่าเงินเยนแข็งค่าอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องจากการพยายามแทรกแซงค่าเงินเป็นครั้งที่ 2ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาชั่วขณะนะครับกดดันให้ราคาทองคำไทยซึมลงต่อได้อีกภาพรวมราคาทองคำไทยยังไม่พบสัญญาณการกลับตัวมีเพียงการย่อแตะแนวรับแล้วก็ลุ้น technical rebound เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับดังนั้นช่วงนี้สำหรับนักลงทุนระยะสั้นยังเป็นเพียงการเข้าซื้อเพื่อเล่นรอบนักลงทุนระยะกลางยังรอสะสมต่ำกว่า 40,000 บาทนะครับแบ่งเป็นช่วงช่วงละ 400 ถึง 500 บาทเช่นเดิมโดยทาง Shining Gold ให้รับที่ 39,950 บาทแล้วก็ 39,650 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 40,300 แล้วก็ 40,500 บาทไปดูการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับปรับตัวลดลงมาปิดตลาดแถว 2,300 ดอลลาร์แต่ราคาเมื่อวานนี้ลงมาแตะจุดต่ำสุดของวันที่ 2,285 ดอลลาร์โดยราคา gold spot ได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่เฟดอาจตรึงดอกเบี้ยสูงนานขึ้นนะครับขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ต่ำกว่าที่คาดรวมถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ผ่อนคลายลงหลังกลุ่มฮามาสได้ยืนยันถึงการตอบรับในแง่บวกจากการศึกษาข้อเสนอในการหยุดยิงกับอิสราเอลนะครับคืนนี้ยังคงต้องติดตามตัวเลขสำคัญนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนเมษายนตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 238,000 ตำแหน่งนะครับลดลงจากเดือนมีนาคมที่เพิ่มขึ้น 303,000 ตำแหน่งนะครับส่วนอัตราการว่างงานคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 3.8% นอกจากนั้นยังมีตัวเลขดัชนีภาคบริการเดือนเมษายนโดย ISM ด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญพอสมควรเลยทีเดียวต้องมาดูว่าคืนนี้ตัวเลขนันฟาร์มจะออกมาเป็นยังไงครับจะเป็นไปตามตลาดคาดการณ์หรือเปล่าถ้าลดลงอาจจะหนุนราคาทองคำให้ฟื้นขึ้นกลับมาได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าออกมาตกกันข้ามเราอาจจะกดดันราคาทองคำให้ร่วงลงในอีกคอยดูช่วงค่ำๆนะครับแล้วมาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง ARR Gold Trading มองว่ายังคงมีแรงขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ความกังวลในตะวันออกกลางคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็เฟดเองก็มีโอกาสตึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงไปอีกในเวลานานกว่าที่คาดการไว้นะครับแต่ในระยะสั้นนักลงทุนกำลังเฝ้าจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในคืนนี้นะครับจึงเหมาะสำหรับการเก็งกำไรเล่นรอบสั้นในกรอบเท่านั้นนะครับโดยทาง ARR Gold Trading ให้รับแถว 2,290 2,285 แล้วก็ 2,280 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 2,280 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,310 2,320 แล้วก็ 2,330 ดอลลาร์ด้าน SCD Gold มองว่าภาพรวมทางเทคนิคราคา gold spot ยังคงอ่อนแรงนะครับให้จับตาในรับ 2,290 ดอลลาร์ถ้าหลุดลงไปก็จะลงแรงเลยนะครับโดยคืนนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศในช่วงทุ่มครึ่งคาดว่าจะเป็นบวกกับราคาทองคำนะครับต้องมาลุ้นว่าราคาทองคำจะยืนเหนือ 2,290 ถึง 2,300 ดอลลาร์ได้นานแค่ไหนนะครับกรณีที่ยืนเหนือ 2,300 ดอลลาร์ได้ทองคำก็จะค่อยๆขึ้นไปแนวต้านถัดไปแถว 2,320 แล้วก็ 2,340 ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนก็คือย่อซื้อโดยวางจุดหนีที่ 2,290 ดอลลาร์นะครับตราบใดที่ทองคำยืนเหนือ 2,300 ดอลลาร์ได้จะเป็นทรงบวกระยะสั้นนะครับแต่ระยะกลางก็ยังคงพักฐานเนื่องจากล่าสุดเฟดได้ปรับท่าทีใหม่แล้วนะครับโดยทาง SG Gold ให้แนวราคา gold spot ที่ 2,290 แล้วก็ 2,250 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,320 แล้วก็ 2,350 ดอลลาร์ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคา gold spot ยังคงมีแนวโน้มปรับตัวลดลงแต่ในช่วงกลางวันนี้อาจจะลดลงไม่มากนะครับแนะนำเปิดสถานะขายบริเวณ 2,315 ถึง 2,320 ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,325 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,280 แล้วก็ 2,267 ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับให้แนวรับรายวันที่ 2,299 แล้วก็ 2,293 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,312 แล้วก็ 2,318 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้ราคาทองคำไทยหลังจากที่มีการดีดตัวขึ้นไปแรงนะครับช่วงนี้ก็มีการพักตัวแรงเช่นเดียวกันวางกลยุทธ์การซื้อขายกันดีๆนะครับคืนนี้มีตัวเลขนันฟาร์มถือว่าสำคัญต้องมาดูว่าจะช่วยให้ทองคำฟื้นตัวกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมาดูมุมมองของนักวิเคราะห์ในมุมมองลึกๆนะครับทั้งในด้านเทคนิคแล้วก็ความเป็นไปได้ของตัวเลขนันฟาร์มต่อราคาทองคำในคืนนี้นะครับมาดูกันว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะชวนใครมาพูดคุยกันบ้างนะครับช่วงนี้ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่โกลานำเสนอแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ